โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆชาว RoV กันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับ Dextra นะครับผมโรมมิ่ง
We've traveled for so long.
เป็น Dextra roam สายดูดเลือดนะครับผม ออกของดูดเลือด นะครับไม่ได้เน้นมาทางถึก ก็ไม่ได้เชิงว่าไม่ถึกนะครับ บอกเลยว่าเซตนี้นะครับ เด้งเลือดโหดมากนะครับยิ่งกด ulti ด้วยคือแบบเหมือนคุณยืนบออยู่ตลอดทั้งเกม นะครับรอดูได้เลยนะครับเกมนี้ Dextra นี่เหมือนยืนบ่อตลอดทั้งเกม นะครับ ต้นเกมก็ฟาร์ม เอาเวลเอาของไว้ก่อนนะครับ อย่าลืมออกของ roam นะครับผม เรามาเล่น roam
We've traveled for so long. When will it end?
ไปช่วยเพื่อนฟาร์มนะครับ บอกเลยว่า Dextra สายดีผมไปคิดค้นมานะครับ <laughs> ไปลองผิดลองถูกมาจนผมคิดว่า นี่แหละครับสายนี้นะครับ
Now on,
ดึงเลือดโหดสุด แล้ว
your life is my life.
ไม่รู้ว่ามีไอเทมเซตอื่นหรือเปล่าแต่ผมว่าเซตนี้เนี่ยเด้งเลือดโหดมากครับ คือเหมือนยืนบ่อยตลอดเวลาครับอย่างที่ผมว่าครับ แต่ต้องรอมีของก่อนนะครับ ตอนนี้ยังเป็นฮีโร่โง่ตัวนึงอยู่นะครับ
We've traveled for so long.
คอยเดินอยู่กับเพื่อนนะครับแค่นี้เราคอยกดท่าหนึ่งเช็คพุ่มไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมจะทำ Dextra นะครับ ทำคลิปแยกออกมาเป็น Dextra สายเวทนะครับ
What's a home?
ได้ไปลองมาแล้วเหมือนกันผมบอกเลยว่าแม่งก็โหดอยู่เหมือนกัน โหดเหมือนกัน เวทแรงอยู่ เดี๋ยว รอติดตามชมกันได้เลยนะครับแต่ตอนนี้นะครับมาดูก่อนนะครับ Dextra นะครับ สำหรับสายดูดเลือดสายนี้ครับมี ulti อยู่กดสิครับรออะไร นี่ ก็ ยืนให้เพื่อนได้สบายครับถ้าเกิดเรามี ulti เข้าเลยครับ ไม่รอช้านี่ เป็น Dextra นะครับไม่ต้องกลัวตายครับผมถ้าเกิดมี ulti คุณสามารถ กด ulti แล้วเดินเข้าป้อมเขาได้สบายๆเลยครับ จังหวะ นี้ฟอร์เรนมาแล้วเห็น
From now on,
ผมเลือดน้อยยังไงพุ่งมาหาผม
your life is
กดมาดอกไม้ใส่ผมแต่เอาต่อไม่ได้ครับผมต้องรีบถอยก่อน เกือบตายนะครับ
We've traveled for so long. When will it end?
ลุยกันต่อครับ ตอนนี้ carry ผมขึ้นบนนะ ขึ้นไปกันป้อมให้เพื่อนก่อนแล้วตอนนี้ฟอร์เรนเขาลงมาข้างล่างแล้วยังไง ฟอเรนเขาน่าจะเอามังกรเล็กอยู่นะครับแต่ผมไม่กล้าเข้าไปเท่าไหร่ เพราะเราอยู่คนเดียวนะครับผม เราไม่สามารถฆ่าฟอเรนได้คนเดียวอย่างแน่นอน แต่เขาสามารถฆ่าเราได้นะครับ คอมโบเดียวคือเราว้าไปอยู่อีกโลกแน่นอนนะครับ เดี๋ยวกีบไปครับผม เราต้องพยายามหาตังค์ด้วยนะครับ ไม่จำเป็นต้องไป งก อะไรนะไม่ใช้ skill ปล่อยให้ carry ลัด creep นะครับไม่ต้องนะครับ ยังไงเราก็ต้องรวยไปพร้อมๆกันนะครับ ถ้าเกิด carry แรงอย่างเดียวไม่มีแท้งยืนให้ก็เท่านั้นแหละครับผม เขาเข้าถึงตัวได้ก็คือจบเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดแท้งถึกอย่างเดียว carry ไม่แรงก็ โดนเขาตอดฟรีๆไปนะครับ carry เราก็ทำอะไรไม่ได้ ก็นั่นแหละครับ RoV มันเป็นเกม เล่นกันเป็นแบบทีมนะครับเราก็ พยายามเล่นกันให้เป็นทีมแล้ว ก็
Just say the word and
รวยไปด้วยกันนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะรวยอยู่คนเดียวนะครับแม่งเล่นแย่ง creep ป่า creep lane เพื่อนหมดนะครับ ก็อย่างนั้นก็ไม่ได้นะครับผม ก็คือว่าทำตัวให้ไม่จนมากจนเกินไปนะครับ
Travel for so long.
ก็ ตอนนี้รู้สึกว่าผมต้องขึ้นไปบนแล้วนะ รู้สึกว่า carry เขาจะอยู่บน อ้าวป้อมแตก
Just say the word and I'll be there.
วิ่งใส่เลยครับผมเรามี ulti เรามีพร้อมทุกอย่างนะครับ ดูจังหวะเพื่อนด้วยครับว่าเพื่อนพร้อมว่าวันนี้กด ulti เพื่อนมาเติมทันนะครับ ต้องดูคอยดูจังหวะเพื่อนด้วยนะครับเราเข้า ดูว่าเพื่อนจะมาเติมทันหรือเปล่าไม่ใช่ว่าเราเข้าไปกด ulti พอ ulti หมดเพื่อนไม่ได้มาเติมก็เท่านั้นแหละครับตายฟรีนะ ขึ้นเป็นเดอะบีทนะครับผม ดาบดูดเลือดชิ้นแรก
So long.
ยังไงครับคีล่า โบ๊ะบะโบ๊ะบะใส่คีล่าครับผมกดแข็งไม่รอดอยู่ดี อันนี้มีอันติพอดีนะครับติมาพอดี ยังไม่กดก่อนครับยังไม่กด จังหวะนี้ต้องกดแล้วครับ เดี๋ยวตายนะครับ ไงครับฟอเรน บวกครับผมไม่กลัวครับเราแรงนะครับผม เราออกเป็นสาย damage มา ไม่กลัวอยู่แล้วครับ ปรับโบะบะ นี่ครับผม นี่ยังไม่ได้เดบีเลยนะครับแต่ว่าได้ของดูดเลือดมาชิ้นหนึ่งนะครับดูดเลือดหน่อยๆนึง เลือด50 ก็ถือว่ายื้อไฟได้อยู่นะ อันนี้ก็คือข้อดีนะครับ ดาบดูดเลือดนี่ตอนนี้ได้เดอะบีดมาแล้วนะครับดูดเลือดหนักกว่าเดิมแน่นอน เอาไปขึ้นเป็นดาบสายฟ้าเลยนะครับ ยิ่งเราตีเร็วเราก็จะดูดเลือดเร็วขึ้น
Traveled for so long.
ถึงได้ออกดาบสายฟ้ามานะครับได้ทั้งติดคริด้วยนะครับเป็นคริ เวทแล้วก็คริกายภาพนะครับสำหรับดาบสายฟ้า ต่อไปครับผม เดินเคลียร์คีปครับผม
I never had one.
วันนี้เราไม่กลัวตายแล้วนะครับ มีเดอะบีนะครับ วันนี้เราไม่จำเป็นต้องกลับบ่อเลยนะครับผมไม่จำเป็นต้องกลับบ้านนอกจากจะตายอย่างเดียวนะครับ ตัวเรามานาก็ไม่ใช้ มีดาบดูดเลือดอยู่ในตัวก็ ไม่ต้องกลับบ้านนะครับผม รอตายอย่างเดียวค่อยกลับทีเดียวเลยนะครับ ไงครับวันนี้ นี่เขาก็ดูดเลือดแข็งกันนะครับอาต้านะครับเอาไม่ลงตีไม่เข้าเลยนะครับ เราไม่ได้มีตัดเลือดด้วย และยังไงครับจังหวะนี้ฟอร์เรนพุ่งเข้ามาเรียบร้อยครับพุ่งเข้ามาทำไม โอ้ดูครับดูดเลือดโคตรแรง ได้แค่เดบิตนะกดอันติเข้าอีกครับ เจอเขาซอยรัวๆนัวๆอย่างนี้มีอันติ เราสบายครับเด้งเลือดรัวๆ เราสามารถ solo Dark ได้เลยนะครับ เรามีดูดเลือดแล้วนี่นะ มา solo Dark ได้นะครับแต่ว่า ของไม่มีนะ ถ้าเกิดได้ ทารอนมาอีกชิ้นหนึ่งบอกเลยว่าตี Dark สบายนะครับ เลยแค่นี้ก็สามารถตี Dark ได้สบายตีคนเดียวเลย ยังไงครับฟอเรน เพื่อเราเข้าไปเอาครับนี่ ถ่ายมาแล้วครับผมดาบสายฟ้า ในจังหวะนี้ ยังไงจะตายไหมกด ulti ทันครับผม ไม่รอช้าสับครับผมสับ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 โอ้โหแต่ damage เยอะเกินอย่างนึงไม่มีเพื่อนด้วยนะครับ warp เลยครับผม ไม่จอมืดกันเลย นี่ เดี๋ยวต่อไปขึ้นเป็นดาบคีนะครับ ไม่ก็ทารอนน่าจะขึ้นเป็น ดาบน่าขึ้นทารอนก่อน นะครับ ขึ้นทารอนก่อน เช็คหน่อยครับว่าตีเร็วยัง <laughs> จังหวะนี้ผมเช็คนะครับว่าเราตีเร็วยัง ไม่ขึ้นเป็นทารอนนะครับ ยังไงงงตัวเอง
Just say the word and I'll
งงตัวเองจะขึ้นทารอนหรือเป็นดาบขี้ดี แต่ถ้าขึ้นเป็นทารอนมันก็จะดูดเลือดได้แบบ มหาศาลเลยนะครับ ขึ้นเป็นดาบขี้มาก็ดีครับจังหวะเรา กด51เข้าไปแล้วก็ ทุบหัวเขา เลยว่าขี้แตกครับผม บอกนี่ ยังไม่แรงนะครับ โอ้ยเทลเริ่มเจ็บ นี่ครับผมไม่ต้องกลับบ้านครับ เดินมาดูดเลือดจากคีบป่าเอา วันนี้ถ้าเกิดดูดเลือดจากป้อมได้เป็นอะไรที่โกงมาก
Travel for so long.
ยังไงครับผมจังหวะนี้ อันติครับไม่ต้องกลัว ยังไม่ทันกดอันติเลย อันนี้ก็ชิวๆครับผม ฟอเรนเกิดมานี่ วนมันจะบอกอีกทีหนึ่ง สวยงามครับผม จบไปแล้วนะครับสำหรับ Dextra
I can cut the very chains of fate.
MVP ก็เป็นของ เรานะครับ สวยงามครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็สามารถเอาไปลองใช้กันได้นะครับก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม